ครับสวัสดีครับท่าน พ่อแม่พี่น้องที่เคารพนะครับ วันนี้ก็
มาพบกับ หนึ่งผลงานเพลงนะครับ เสียงอาจจะดูดีนิดหนึ่งนะวันนี้ นะครับ เปลี่ยนเสียง ให้มันดูธรรมชาติหน่อยนะครับ
สอบอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อ้าวทำไมมันหลุด อ๋อยังไม่หลุดถึงขั้นตอนไหนแล้ว ผมทำ guideline ไว้แล้วนะครับเสียงที่ผมทำ guideline ไว้อันนี้เป็นเสียงของ จะไม่ใช่ตัวจริงนะครับตัวจริงเดี๋ยวจะให้คุณครู มันก็จะสะท้อนนิดหนึ่งนะแต่ไม่เป็นไร
เขตพื้นที่บริการ 4 ตำบล
นะครับ
ประกอบด้วย ตำบลนาดี
เราจะต้องแก้ปัญหาการหอนนี่แหละเนี่ยที่เราจะเจอ
นี่แหละสำคัญเลย
แต่ถ้านั้นเป็นที่โล่งมันจะไม่เท่าไหร่มันสะท้อนไง แต่ว่า ไอ้ มันจะสะท้อน
เมืองสุรินทร์3ประกอบไปด้วยโรงเรียนทั้งสิ้นจำนวน 21 โรงเรียน โดยแบ่งเขตการปกครองเป็นเขตตำบล ได้ ดังนี้ 1. โรงเรียนในเขตตำบลตั้งใจมีทั้งสิ้น 5 โรงเรียน และ 4. ในเขตพื้นที่ตำบลกาเกาะมีจำนวนทั้งสิ้น 4 โรงเรียนมีข้าราชการครูและบุคคล มีนางพัฒนา มีนางพัฒนาคำผุยเป็นศึกษานิเทศประจำเครือ ข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการเมืองสุรินทร์3ได้ส่งเสริมครูให้ปรับกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับบริบทภายใต้สอบทางการศึกษาระดับชาติโดยการจัดสอบ Pre RT ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 Pre NT ในระดับชั้นประถมศึกษาปี
ตรงนี้จะใช้รูปใส่เลยเนาะ เพราะมันไม่มีวิดีโอ
รูปการประชุมไง
นั่นแหละแต่มันไม่มีวิดีโอไง
ใช่
เอา
ปีที่ 3 และ
การประชุมแล้วก็รูปการสอบ
Pre O-NET ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นประถมศึกษามัธยมศึกษา
เท่าที่มีอ่ะ
ก็รูปที่จัดสอบก็ที่เราเดินกี่โรงวะวันนั้นเราไป
นั่นแหละนี่รูปมันมีอยู่นี่ รูป นี่ที่ผมเก็บไว้อะ เนี่ยประมาณนั้นแหละ
เออ เอาเท่าที่ได้นะ
คิดไม่ตกเดี๋ยวคิดก่อน คือไมค์อ่ะไมค์มาเข้าอันนี้เลยใช่ไหม ไมค์ไม่ต้องเข้านู่น ไมค์มาเข้านี้ทั้งหมดแล้วเอาจ่ายนี่
ออกไป
เข้าไป mix เดี๋ยวจะลองดูโอ้แต่โรงเรียนพี่มีสายต่อนี่ โลโล โลโลจะโจจิจิโต โลโลโอเคนะ โล ไม่หอนเลย อย่างนี้ไม่หอนเลยวะ ไอ้ไม้นี่มันรับเสียงได้เลย โล โลหนึ่งสอง เอาเรามีหน้าที่แค่เอาจากเนี่ยเข้า mix นั่นเอง โล อยากฟังให้ ลุ ลุเสียงทุ้มหน่อย เสียงทุ้มหน่อย เสียงทุ้มหน่อย เสียงทุ้มเสียง ลุทดสอบ ลุทดสอบ ลุ ลุ delay delay นี่เหมาะเนาะ delay ไม่คือนะ delay delay 1 2 3 delay delay จะมา บอกแจ้งแถลงไขให้กับ ท่านสาธุชนได้รับทราบ เกี่ยวกับเรื่อง วันธรรมสวนะ ธรรมสวนะในวันนี้ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่พระสงฆ์ได้มา ไม่ปกติ เพราะมันอยู่นู่นเหรอ
เราเปลี่ยนไมค์ใช้ไมค์ สมมตินะถ้าเกิดมันจะต้องเป็นไมค์ มันต้องทดสอบให้ครบ
มิตรรักแฟนเพลง วันนี้มาพบกับสายันสัญญาในพุทธบทเพลงไก่จ๋า ไก่จ๋าได้ยินไหมว่า เสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ สุขใจอยู่ โล ไอ้ไม้นี่ก็ไม่หอนเลยนะ เห็นไหม มันอยู่ที่เนี่ยถ้าเราต่อแบบเดิมเสร็จเลย มันวกไปวนมาไง มันวกไปวนมา
ทีนี้จะ test การส่งออก ที่เป็นการประชุมนะ
เนี่ยลองดูอ่ะ